นอนเต็นท์บนเขาอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ตอนนั้นน่ะเริ่มต้นจากปางจองไปก่อน จองผ่านเว็บไซต์ของอุทยานแห่งชาติ ได้ล่วงหน้าไม่เกิน 60 วัน จองติดต่อกันได้ไม่เกิน 3 วันนะคะ ในเว็บไซต์บอกว่าอย่างนั้น ซึ่งจะต้องเป็นสมาชิกไว้ก่อนด้วยนะ จะต้องเลือกระหว่างบ้านพัก หรือว่าพื้นที่กางเต็นท์บนยอดเขาภูกระดึง หรือว่าเป็นพื้นที่ด้านล่าง ต้องดูดีๆนะคะ ปางก็เลือกแบบพื้นที่กางเต็นท์ด้านบน เช่าแผ่นรองนอน หมอน และเช่าถุงนอน เต็นท์ไม่ได้เช่านะคะ ปางแบกขึ้นไป <laughs> จองเรียบร้อยแล้วอย่าลืมชำระเงิน ราคาพวกนี้ยังไม่รวมค่าเข้าอุทยานนะคะ ที่เราเข้าพักเข้าช่องคนที่จองมาแล้ว ซึ่งแถวจะสั้นมากๆ ก็จะมีใบเสร็จเป็นใบเบิก แล้วก็ขึ้นไปรับของ และนี่ก็คือการขึ้นไปนอนที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Prangค์ไปคนเดียวด้วยนะ